มาต่อกันเลย part สอง นี่คือ part สอง โลก ก็เหมือนในชีวิต นอนปุ๊บตื่นปั๊บ
มันมันมีอะไรที่
ค้าง ขับเจ็บ
So we send a good chance.
โอ
Newcastle to play at the weekend.
เอ
Two points of them.
เกมโอ้ย ใครจะไปเกมโหมดวะ ต้นไม้โตเป็นต้นหนึ่งแล้ว
สองสามนาทีนะนะขอสัมภาษณ์หน่อยได้ได้ได้สองสองคำถามพอนะได้ครับ
นี่ครับ
บอกว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่
นี่วิธีการตายโคตรสุดยอด
ดีแล้วก็ยิ่งใหญ่หรือเปล่านะครับ
มัน วิธีการตายโคตรสุดยอด
คือบอกแน่นอนนะครับพวกเขามีความมั่นใจ
โคตรสุดยอดอะวิธีการตายของเขา มันจะพูดออก
ไม่เชื่อนะครับไม่ใช่เลยฮะ
ที่นู่นน่ะ
ที่จะเอาชนะอยู่ด้วยนะครับแล้วก็มองไว้ว่ามันจะเป็นเกมที่เดือด
เราจะขยายไปฟิฟฟุ
เบียดกันมาก แล้วก็จะมองว่าฮัดเดอร์สฟิลด์เนี่ย
โอ้ แป๊บเดียวอ่ะดูพระอาทิตย์ได้เดียวต้นโตอ่ะ
ที่จะเลื่อนชั้นสำหรับฤดูกาลที่บอกว่าก็มีลุ้น
ต้นโตอ่ะ โอ้ หามาก
แน่นอนครับมุ่งมั่นแน่นอนครับ
แป๊บเดียวต้นโตเลย
ชนะเรือใบหรือเปล่าแล้วก็ ต้องดูว่าในเส้นทางที่เหลือครับฮัดเดอร์สฟิลด์จะมีลุ้นเลื่อนชั้นแบบอัตโนมัติหรือไม่ในการขึ้นชั้นสู่พรีเมียร์ลีกครับ
แป๊บเดียวต้นโต โอ้มันดีมากแป๊บเดียวต้นโตเลย
ก็บอกว่า ลูกสาวของเขาไป ไปสอนหนังสืออยู่ที่เมืองไทยนะครับก็ โอเค
อันนี้จะเป็นช่องเนาะ
My son,
เห็น
we are from
มันเลยมาถึงตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย
Okay,
เห็นเท้าๆไหมครับ นั่นแหละมันเลยมาถึงตรงนี้ได้ยังไง
It's going to be a great game
หิวข้าวหิวเงาหิวเงา หิวเงา หิวแมว เผาแป๊บเดียวถ่านหมดโอ้
Because of the changes
นานเกินไปเนาะ
the team and it's back five, isn't it? So he's not play it again tonight.
ถ่าย part หนึ่งเสร็จมาถ่าย part สองไวมาก ไวสุดๆ
So you get a good, a good game against um, stronger club so it's a massive game.
งั้นผมไม่ค่อยลงเหมืองอะ
It is a huge game.
วันนี้จะลงเหมืองสักหน่อย
It's going to be focus on this game because they've got to be. Yeah. They've got the Champions League, obviously that's the highest, isn't it?
อันนี้จะไป
And then it's this, this one now, so
ไปตัดต่อเพื่อเลยวะถามมันก็เชื่อมต่อกันอยู่แล้วเนี่ย
like Chelsea, so this this one as well, didn't they?
<laughs>
Uh-huh. At least it's a cup, which uh,
เดี๋ยวจะดูตรงนี้ดูว่ามันถึงมันไม่
Yeah. And we'll score
เออของตัวอยู่ในบ้านนี่แหละ
maybe
ของของ
Four,
ของที่มันไม่ค่อยจำเป็น อืม
five, one. Yeah. Wow.
Like us, we we yeah, prediction for
โอ้ยเอาช็อตไปทำเพื่ออะไร
Yeah, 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 yeah.
แต่เอาช็อตเสิร์ฟเพื่อ
Four goals easily tonight, yeah. Okay, easy.
ใจ
Yeah, yeah, yeah.
เออ เออ
ครับผมก็
อันนี้
แฟนแมนซิตี้นะครับที่บอกว่าคุ้นเคยกับทางเมืองไทยดีนะครับเพราะว่าลูกสาวเนี่ยไปสอนหนังสืออยู่ที่เมืองไทย
part ที่สองไม่ค่อยมีอะไรถ่ายงั้นเราไปเล่นเกมรอกันเลย
นะครับก็ถามว่าเนี่ยผมถามว่าวันเนี้ยจะเป็นเกมที่ดีไหมนะครับสำหรับทางแมนซิตี้บอกว่าก็แน่นอนเพราะว่าแมนซิตี้เนี่ยก็ต้องลุ้นแล้วก็เน้นเต็มที่สำหรับในทุกๆนัดทุกๆมีการลุ้น
เริ่ม texture pack กันดีกว่า Texture pack
โอกาส เบาบางนะฮะโอกาสแบบเล็กๆน้อยๆกับพรีเมียร์ลีกครับแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็ต้อง
ค้างอยู่
เน้นเต็มที่ต้อง
เออทำไมต้องมาค้างตอนนี้ล่ะปิด